สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนท่านครับ
สวัสดีครับ FC ทุกๆคนครับ และเพื่อนๆทุกๆคนครับ วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้มาเจอท่าน
หมอผี
หมอผี
<laughs> อาจารย์เพชรหมอผีพี่น้อง
พวกเราจะเรียกท่านว่าอาจารย์เพชรหมอผีนะครับ ท่านนี่เป็นอาวุโส ในกองร้อยเราเลยนะครับ นี่ น้องๆรักแกมากเลย ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้มาเจอแกเพราะว่าทำงานอยู่คนละชุดกัน แกก็อยู่ชุดหนึ่งผมก็อยู่ชุดหนึ่งก็เลย ได้กลับเข้ามาในฐานมาสับเปลี่ยนกำลังถึงได้มาคุยกันนะครับเพราะนี่ตอนเย็นผมก็จะออกไปทำงานแล้วแกก็จะเข้ามาอยู่ข้างในนี้ครับ วันนี้ก็ดีใจมากเลยที่มาเจอพี่แก มันโชคดีนะครับ ที่ว่าได้มาเจอกับอาจารย์นี่ เพราะว่าอะไรเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ
ใช่
ต่างคนก็ต่างระเหเร่ร่อนเข้ามาหางานทำกันเนาะพอดีเขามาเปิดรับสมัครทหารพรานก็มาสมัครกับเขา ก็ได้ พี่เพชรก็อยู่คนละที่ใช่ไหมเมื่อก่อนพี่เพชรก็อยู่คนละกองร้อย
อยู่คนละที่ครับ
ผมก็อยู่อีกร้อยหนึ่ง เมื่อก่อนผมก็อยู่ที่จะแนะ อยู่กับไอ้สิงห์เสียเส้นแล้วก็
พี่วันคนเดิม
หนึ่งในใจคุณพี่วันนะครับ
พี่วันคนเดิม
พี่วันหนึ่งในจนเคหนึ่งในใจคุณ
ใน หนึ่งในใจคุณ
พอดีผมอยู่จะแนะก็ได้เกิดการปะทะกันนะครับครั้งใหญ่ผมโดนตีฐานก็มีผม พี่วันแล้วก็ไอ้สิงห์เสียเส้นนี่แหละครับ ในบรรดาชุดผมทั้งหมด15 คนนะที่อยู่ในนั้นที่ได้ปะทะกันนั้น ตอนนี้ก็ล้มหายตายจากแล้วก็หายกันไปเหลือทั้งหมดแค่3 คนนี่แหละครับ ที่ได้เห็นหน้ากัน เพราะว่าบางคนก็ ตายบางก็มีแล้วก็ บางคนก็ติดต่อไม่ได้ บางคนก็ปลดพิการ นี่แหละครับ ชีวิตพวกเราก็อย่างนี้แหละ แต่ก็พยายามจะติดต่อให้ได้ครับเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าเราเคยรบเคยอะไรมาด้วยกัน
ชีวิตมันไม่แน่นอนพี่น้องเอ๋ย
ครับ ไม่แน่นอน มาคุยถึงเรื่องอาจารย์ก่อนเลยนะครับ <laughs> บังเอิญมากเลยพอดี ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ ที่ฐานใหม่ครับ อาจารย์ก็ย้ายกองร้อยเหมือนกันก็ได้มาอยู่กับผมพอดีเลย บุญมันมาพามาเจอกันพี่น้อง
บุญได้มาเจอกัน
ถึงมารู้ว่าเราเป็นคนสุรินทร์เหมือนกันเนาะ พี่เพชรแกเป็นคนสุรินทร์แหละครับ
เนี่ย
แต่ว่าแกเป็นสุรินทร์เป็นคนเขมรพูดภาษาเขมร
เชื่อ เห็นสายเขมร
ครับเชื้อสายเขมร แต่
โบราณนะ
ครับ
โบราณ
แต่ผมนี่เป็นสุรินทร์เหมือนกัน แต่ผมนี่เชื้อสายสวยนะครับ เชื้อสายกุย
สายกูสวย
ครับ กุยก็สวย
แต่เขมรได้มีโอกาสได้เจอกันพี่น้องเอ๋ย
ก็ นั่นแหละครับ ก็เคยร่วมงานกับอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์ก็ แกทำกับข้าวเก่งอยู่ในป่านี่ก็มีแต่ฝีมือแกนี่แหละ หาอาหารหาปลาหาอะไรก็ หาเก่ง แต่ไปแล้วก็ไม่เคยขาดเลยติดไม้ติดมือมานี่โอ้โหแกนี่ นี่แหละไปหาปลาหาอะไรหา
อืม
ถึงไม่ได้ปลานะพี่น้องแกก็ได้หอย
ยัง
ได้ผักอะไรมาทุกอย่างแกรู้จักหมดพวกผักป่าดิเก่งมากเลยครับ พวกหวายป่าพวกผักหนามพวกไอ้
ไม่ได้
ผักก้นถ้วย
ไม่ได้ปลาเราก็ได้อย่างหนึ่งนะพี่น้อง
ครับ
อืม
ก็คือว่าอยู่ในป่า
สมมติว่าเราไปหาปลาแต่ไม่ได้ปลาเราก็ยังได้ผัก
ครับ
ไม่ได้ปลาเราก็ยังได้หอยได้ผักนะพี่น้อง
ใช่ครับ ก็คือจะหาของกินจนได้เหรอ
ผม ไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งพี่น้อง
ครับ อาหารก็ตามฤดูกาลนะพี่เนาะ
ใช่
ก
ตามฤดูกาล
็
เยไข่มดแดงบ้าง
ช่วงหน้าร้อนก็ไข่มดแดง พอหน้าฝนก็ปลาใช่ไหม
ปลาพวกกบพวกปลานี่พี่น้องเอ้ย
ครับ พวกจิ้งหรีดพวกอะไรก็หาได้กินหมด
นะครับบอกให้ว่าคนอีสานนี่อยู่ในไม่อดตายพี่น้องจริง
แมงยี่โปม เก่งนะพี่เนาะ
เก่งขยันคนอีสานน่ะ
คนอีสานครับขยันมัธยัสถ์แล้วก็แบบ
ใช่
ขยันอดทน สู้
อดกลั้นสู้ชีวิต
ครับไปทุกที่ที่
เราคือว่าเรามาจากแดนไกลพี่น้องเอ้ย
ครับ
มาจากแดนไกลแล้ว เพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเราครับพี่น้อง
ครับ
เราอดก็ได้อย่าให้ครอบครัวเราอดพี่น้อง
พวกเราก็
ปฏิญาณของผมเองครับ
ครับผมก็ทำงานอายุทำงานนี้มาก็10 กว่าปีแล้วพี่เนาะ
ผมก็16 ปีแล้วพี่น้อง
ครับ พี่ก็16 ปีแล้ว
นี่ได้เจอพี่ไทยพี่น้อง
แต่ว่า เกษียณพร้อมกันนั่นแหละว่าตอนนี้ก็40เท่าไหร่แล้วพี่
เกษียณพร้อมกัน 40จะเข้า44แล้ว
ครับ จะเข้า44ผมก็นี่ครับ เกิด จะเข้า44เหมือนกัน อายุก็จะเข้า44แล้วครับนี่ คนเราอยากคิดให้มันสนุกสนุก มันก็เพลินไปนะ อยู่บ้านนี่ชอบเล่นกับเด็กๆอยู่กับเด็กๆอยู่กับพวกหมาแมวนี่สนุกดีนะไม่เครียด
ใช่
ครับ นี่แหละ
ผมไปไหนไปอยู่ตรงไหนก็ชอบเด็กๆผมไปเล่นกับเด็กๆ
ครับพี่แกชอบเล่นกับเด็กชอบเด็กชอบแมวชอบหมาชอบอะไรเงี้ย
ไปตามภาษา
เพลินดี มันไม่เครียดนะพี่เนาะ
ใช่
เอ
ทำงานแต่อย่าเครียดพี่น้องเอ๋ย
ครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปป่ากับพี่แกมันต้อง มี
สักวัน
วันช่วงที่เราจะตรงกันน่ะได้ออกป่าด้วยกันก็เดี๋ยวอาจารย์ ก็จะพาไปหาปลาหาอะไรเนาะไปดูวิถีความเป็นอยู่ในป่าว่าเรา
ใช่ วิธี ใช่ ทำยังไง
กินยังไงอะไรยังไงอยู่ยังไงครับ
กินยังไงอยู่ยังไง
แล้วก็ไปหาปลาหาอะไรง่ายขนาดไหน
ใส่ชีวิต
แต่ไปกับพี่แกไม่ต้องห่วงแล้วครับว่าง่ายขนาดไหนแกนี่ ไปนี่ไม่เคยขาดมือครับ รอบไหนก็ได้รอบนั้นน่ะ เวลาอยู่ป่าก็สบายใจดีนะครับ อยู่กับอาจารย์ถ้าอาจารย์ท่านก็ ไม่ได้พูดว่าเรื่องไสยศาสตร์อะไรด้วยอันนั้นไม่ได้ว่านั้น แต่อาจารย์ท่านก็เก่งเรื่องพวกของอะไรในป่าเหมือนกันนะครับ พวก เจ้าที่แรงอะไรเงี้ยก็ได้ท่านนั่นแหละ บอกกล่าวอะไร เวลาช่วงกลางคืนนอนป่าดึกๆสงัดสงัดแล้วไปเจอป่าอาถรรพ์นะครับ พวกน้องๆก็นอนไหลบ้างแบบนอนละเมอฝันร้ายเหมือนกับผีเข้าอำอะไรเข้าสิงนะครับ ก็ได้อาจารย์แกนี่แหละก็
อยู่กับไปกับผมนี่ปลอดภัยมั้ยพี่น้อง
ครับจุดธูปจุดอะไรบอกกล่าวอะไรก็ ทำให้ รู้สึกดีขึ้น
ใช่
ก็เจอเหตุการณ์หลาย ๆ ครั้งนะครับ
เราไม่มีธูปเทียนเรายกมือขึ้น
ครับอาจารย์ท่านก็มีมนต์อะไรของท่านนั่นแหละท่านก็
เราบอกก็ได้พี่น้อง บอกพี่น้องเลยใครที่ไปชอบเดินป่านี่ เราไปอยู่ตรงไหนเราไม่มีธูปมีเทียนเราบอกมือเปล่าเรา
เมื่อก่อน
ขอขมาเขาว่าลูกหลานขออาศัยสักคืนสองคืนเด้ออย่ามารบกวนลูกหลานไม่ได้มา
เห มือนป่าไอ้ป่าสุสานจีนน่ะ ผมนี่ ไม่อยากจะไปนอนเลยพี่ มันมีสุสานจีนเมื่อก่อนก็มีหมู่บ้านของคนจีนอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าเขาก็ได้ พากันย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ก็ยังเหลือป่าช้าหรือสุสานจีน หลงเหลืออยู่นะครับ ก็ประมาณนับตั้งแต่ ในพศที่เขียนไว้ในหลุมศพก็ห่างก็ผ่านมาน่าจะประมาณ80กว่าปีได้ครับพี่น้อง80กว่าปีได้สุสานจีนที่อยู่ที่นี่แต่ว่าคนจีนนี่ไม่อยู่แล้วเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วครับ เพราะว่ามันกับเหตุการณ์นั่นแหละเขาอยู่ไม่ได้
มันเป็นป่าช้าเก่าแล้วก็ฝังคนจีนแล้วเป็นไอเชิงตะกอนของไทยพุทธด้วยพี่น้อง
แล้วทีนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นมันเป็นป่าช้าเก่านะครับ
มันเป็นป่าช้าเก่า
ของไทยพุทธกับป่าช้าจีนติดกันเนาะ ความอาถรรพ์ไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง แต่ทำไม่ดีรองไปเลยพี่น้อง
นอนกลางคืนถ้าไม่กล่าวไม่อะไรกินเวลากินข้าวไม่เส้นไม่อะไรนี่เจอทุกราย
นั่นแหละเราไปอยู่ป่าตรงนั้นนี่คาดไม่ได้คือว่า
ครับเปลขาดบ้างตกเปลบ้าง
ต้องให้เจ้าที่เขากินพี่น้องต้องกล่าวต้องบอกเขา
ครับ นอนแล้วก็ร้องไห้
เราไม่มีธูปเทียนเราก็ยกมือสาธุว่าลูกหลานขออาศัยสักคืนสองคืนก็ว่าไปไม่ได้มารบกวนมาปกปักรักษา
นอนร้องไห้กลางคืน นอนร้องไห้กลางคืนก็มีเนาะ ก็ได้นี่แหละครับ เขาถึงเรียกพี่ก็ว่าอาจารย์เพชรหมอผีก็เพราะแกอย่างเงี้ยบางพวกวิชาพวกอะไรแกแหละแกมีมนต์มีแล้วก็แกก็เคยบทเรียนมา ผมก็ปกติอยู่แกก็คุยไม่ได้คุยภาษาไทยนะครับ
คุยเขมร
คุยภาษาเขมรกัน <laughs> บางทีผมพูดภาษาสวยแกพูดภาษาเขมรแต่ฟังกันรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่พูดภาษาเขมรเหมือนกันนะแกพูดเขมรผมก็พูดสวยใส่ นี่เหมือนคำว่าอะไรนะ จ่าโดย
จาโดย
ของพี่อาจารย์โดยภาษาพี่เรียกว่า
สีบาย
ซีบาย ครับ
จาโดยของพี่ไทยก็กินข้าว
จะ กินข้าวครับจ่าโดยแปลว่ากินข้าว
บ้านผมก็สีบายแปลว่ากินข้าว
ครับ คำว่าจ่าโดยนี่ก็คือว่ากินข้าวภาษาสวยเรียกว่าจ่าโดยแต่ภาษาเขมรนั้น
กินข้าว สีบาย
ซีบาย
ของผมนี่มันพูดคำหยาบก็ได้ มันมีทั้งสีบายจรมบายจระบายนี่นะถ้าพูดไม่สุภาพ
ครับ
ถ้าพูดแบบสุภาพก็สีบายหูบายก็ได้ครับพี่น้อง
ก็เหมื อนภาษาเนี่ย
อืม
ก็เหมือนไอ้คำว่าควายใช่ไหม
อืม
ภาษาเขมรก็จะเรียกว่า
กระใบ
กระไบ ส่วนภาษาสวยนี้ จะเรียกควายว่าเกลี้ยนะครับ
เกรียอ๋อ
เกลี้ย
เกรีย แล้ววัวล่ะภาษาเขมรนี่กู
แต่ วัวนี่ ก
ภาษาสวูยเออกู
ใช่ไหม กูภาษาสวยนี่โค
โค
ครับบางคำก็เป็นเพียงใกล้กัน
อืม เออมันทำมัน
แบบเหมือนปลาใช่ไหมปลาในภาษาเขมรเรียกว่า
ไตร
ไกร
ไตรไตร
ภาษาสวยนี่เรียกว่า กา
กา อืม
กา
แต่ว่าสวยทางศรีสะเกษนี่ จะพูดแบบไม่เหมือนพี่ไทยนะ จะพูดไปแบบ
สวยแต่พื้นที่ไม่เหมือนกัน
แบบ แบบเขมรเลยของศรีสะเกษนี่ แต่พวกกันทรลักษ์พวกอะไรพวกขันเนี่ยนะ
วันนี้ท่านอาจารย์ก็ท่านมาหาผมก็เพราะว่าวันนี้ท่านให้ผมนะมาซ่อมสาย
อืม สายปืนให้ครับ
ปะพะสายสปืนให้ท่านนะครับเนื่องจากว่าสายมัน ท่านใส่ไม่ค่อยถูกอ่ะ ผมก็จะปรับให้แก จะได้สะพายสบายสบายหน่อยครับ <laughs> นี่ครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันปรึกษากันเรื่องนิดๆหน่อยๆเราก็นี่
อืม
ไม่ได้มองข้ามนะครับทุกคนก็ต่างมีความสำคัญกันทั้งนั้น
ทั้ง
นี่ ผมก็จะซ่อมสายสะพายให้แก แต่ว่าแกว่าสะพายไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็นี่เราก็พอช่วยได้ก็ช่วยกันไป
มัน นั่นมันโดนพี่น้อง โดนนั่นเลยให้พี่ไทยแกใส่ให้
ครับ ก็นี่แหละเวลามีปัญหามีอะไรก็มาหากันอย่างนี้แหละเรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฟังได้หมด นี่ครับได้แล้วขนาดนี้ เดี๋ยวเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะพี่สะพายฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวจะเอาฝั่งนี้ก็ได้ เฉียงมัน หรือฝั่งเดิมก็ได้มันอะไรมันพับเข้า ฝั่งเดิม ก็ได้พับเข้า ได้แล้ว พี่ลองใส่คอพี่ดูดิ
เออ
พอดีนะ
พอดี
ผมเคลียร์ปืนนะปลอดภัยแล้วปืน พยายามปากกระบอกลงล่างอันตราย
พอดี พอดี
นั่นแหละ ครับผมนี่แหละครับได้แล้วเหมาะกับแกเลยสะพาย
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ เหมาะแล้วพี่ได้แล้วโอเคขอไว้ก่อน
โอเคโอเค
ครับผมวางไว้ก่อน
ได้แล้วได้แล้ว เออได้มาเจอพี่ไทยนี่พี่น้องเอ้ยโอ้แต่คนทางทำงานเฮ็ดทำงาน
คนทำงานก็ทำงานเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ได้เจอกัน อืม
ครับเขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยให้รุ่นพี่อยู่ด้วยกันเพราะว่า เขาให้ไปคุมแต่ละชุดนะครับเป็น เพราะว่ารุ่นพี่เขาจะมีน้องๆเขา เป็นที่ปรึกษาของน้องๆได้ครับเวลามีปัญหาหรือมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานั่นแหละ ก็ ให้คำปรึกษาน้องๆทุกๆเรื่องครับ นั่นแหละครับก็ไม่ได้ว่าเก่งมากเลยอะไรมากหรอกแต่ว่าอาศัยว่าเราอาวุโสกว่า
ผมนี่ พ่อผมก็เป็นหมอโบราณตาผมก็เป็นหมอโบราณผมก็ได้มาจากพ่อ
ครับ ครับ
แต่พวกเป่าฝีแบบนั้นเป่าหมากเป่าพลูเราเป่าฝีพวกกระดูกร้าวกระดูกหักอะไรแบบนั้น
อ๋อ เวลา เวลาเราอยู่ในป่าเวลาเป็นไข้เป็นอะไรส่วนมาก
อืม
เราก็รักษาตามวิถีสมุนไพรเราธรรมชาตินะพี่เนาะ
อืม ใช่
เหมือนพี่แกนี่เก่งนะเวลาอยู่ป่าบางที ไม่สบายเลยเงี้ย ก็หายารากไม้สมุนไพรแล้วมาให้กินหรือไม่ก็ อันนี้ไม่เชื่อไม่ลบหลู่นะครับเพื่อนๆอยู่ป่านี่จริงๆนะครับเวลาโดนสัตว์มีพิษกัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตะขาบหรือ
แมงป่อง
แมลงป่องเนี่ย ท่าน อาจารย์ท่านนี่ ท่านเป่าให้หายนะครับ แค่ท่านเอาหมากมาเคี้ยวนี่แล้วก็มนกับอะไรหมากพลูมาเคี้ยวแล้วก็มนแล้วก็เป่านะครับ ผมก็เคยโดนเหมือนกันเคยโดนตะขาบต่อยครับ อาจารย์ท่านเป่าให้หายเลยครับผมยังเชื่อเลย นี่ครับบางทีไม่เชื่อไม่ลบหลู่นะครับจริงๆนะครับอยู่ป่าถันนี่ ก็อย่างที่ว่าแหละเราไม่เชื่อไม่ลบอย่าไปลบหลู่ครับมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าปู่ย่าตายายเราก็ใช้วิธีนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนาะ
อืม
อาจารย์ท่านก็ได้สืบทอดมาจาก ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วครับเก็บของเก็บอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ได้ออกไปแล้วตอนเย็นนี้ได้แยกย้ายกันแล้ว
อืม นี่ก็ได้
ครับ
มารู้จักพี่ไทยครับ
ได้มารู้จักกับ
เลยมาคุยกับพี่ไทยพี่ไทยแกว่างวันนี้เลยมาคุยกับแก
พี่เพชรแก ครับ นั่นแหละ คนบ้านเดียวกันมาเจอกันก็อย่างนี้แหละ
โอเคครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
ับ